ณ โรงเรียนแห่งหนึ่ง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีคุณครู
คุณครู
โอเค วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เรียนกันในชั้นม.6 ขอให้ทุกคนไปต่อที่มหาลัยอย่างสวัสดิภาพ และวันนี้ครูก็จะไม่สอนด้วย นักเรียนทำอะไรก็ได้ตามใจเลยครับ ครูไม่อยากพูดมากเปลืองน้ำลาย ครูขอไม่พูดต่อแล้วนะ
งั้นหนูขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
โอเคครับ
หนูก็ปวดฉี่เหมือนกันค่ะ หนูขอไปเข้าด้วยคนนะคะ
โอเคไปกันรีบๆมานะ
ปะไปเข้าห้องน้ำกันเถอะปวดฉี่จะแย่อยู่ละ เอาห้องแรกเอาห้องแรก เดี๋ยวเขาฉี่แล้วนะปวดไม่ไหวละ
โอเค โอเค รีบๆฉี่นะ ปวดไม่ไหวเหมือนกัน ว่าแต่เย็นนี้เราไปทำอะไรกันดีอะ
ไปหลังโรงเรียนไหม
โอเค มีเรื่องเมาส์ให้ฟัง เรื่องที่พวกเราเจอกันในวันนี้ว่ามันมีเรื่องแปลกอะไรบ้าง
เออโอเค แต่เขาฉี่ก่อนไม่พูดมาก
เฮ้ยแกใครอะ
ไหนไหนไหนอุ๊ยขาใครอะกดชักโครกให้หน่อยนะ อุ๊ยขาใครอะพาลงหรือเปล่า เดี๋ยวออกไปดูพร้อมกันนะ3 2 1ก็ไม่เห็นมีใครแล้วนี่นา เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ขาใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน มันน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้เหมือนรอยเลือดอะเหมือนเขาใส่เป็นแบบฉันเคยเห็นนะผีที่ใส่ผ้าห่มอะ
อ๋อโอเค แต่ว่าตอนนี้มันพักเที่ยงแล้วนะ เราจะกลับไปห้องเรียนกันทำไมงั้นเราก็กินข้าวกันเลย
อืมโอเค
เออป้าคะขอชาบูหนึ่งถ้วยค่ะ
แอปเปิลค่ะ
โอ้ได้ค่ะ ได้ละป่ะแกกินกัน
เออแล้วว่าแต่หาที่ห้องน้ำหญิงอ่ะมันคือใครอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ สงสัยพวกเราตาฝาดมั้ง
โอ้โหจะตาฝาดคู่เลยเหรอมันไม่มีทางหรอกตาฝาดคู่อ่ะมันต้องตาฝาดคนเดียว
เออก็จริงนะ งั้นตรงนี้ไม่ต้องพูดแล้วกัน ค่อยไปพูดตอนหลังเลิกเรียน
อืมอืมอืม
นี่นักเรียนคุยอะไรกันน่ะ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะครูไม่มีอะไร กินข้าวเสร็จละป่ะแกไปกัน ป่ะแกไปคุยเรื่องไอ้คนที่มาอยู่หน้าห้องน้ำกันต่อ แกว่าใครอยู่หน้าห้องน้ำพวกเราอะ
น่าจะพาลงมั้งไม่รู้อ่ะ
แต่ฉันดูแล้วมันไม่น่าใช่พะโลงอะเพราะว่าเขามันวาร์ปได้อะ
เออจริง
น่าจะไม่มีอะไรที่จะต้องคุยแล้วป่ะกลับกันเถอะ
เออเออเออโอเค
กูไม่ได้แดกข้าวก็เพราะพวกมึง พวกมึงเหยียบอาหารกู พวกมึงจะต้องชดใช้ให้กู
ป่ะแก รีบๆกลับบ้าน เนี่ยรถเดือนมารอรับแล้วเนี่ย เร็วเร็วเร็วมันจะมืดแล้ว ก่อนที่พวกเราจะตกรถ
โอเค
ครูจะเช็คชื่อนะ เด็กหญิงมายมิ้น
คืนแล้วค่ะ
เด็กหญิงมายเนม
ขึ้นแล้วค่ะ
เด็กชายไดโน
ขึ้นแล้วครับ
โอเค ครบทุกคนแล้วนะ ปะ ไปกัน
เฮ้ยแกเมื่อกี้ใครอ่ะ
นั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วฮะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
ช่างมันเถอะ
นี่เด็กๆคุยอะไรกันเงียบๆ
มันมาอีกแล้วเฮ้ยน่ากลัวจัง
เอาเด็กๆเงียบๆกันหน่อย เดี๋ยวครูต้องไปรับโรงเรียนอื่นอีก ขึ้นมากันเลย โอเคป่ะไปกันเถอะ ทุกคนเด็กๆทั้งหลาย
แต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่ไม่ใช่เด็กนะ ครู
โอ๊ย เลิกพูดไร้สาระสักทีน่ะ อ่ะ ถึงแล้ว มายมิ้น ไดโน และมายเนม ลงจากรถเลย
โอ้ย My name อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวรอ My name ในห้องก่อนละกัน เออ นี่ไงไดโน มีใครเห็นเหมือนฉันกับ My name บ้าง
ทุกคนเลยแต่ว่าไดโนไม่กล้าพูดเพราะไดโนขี้กลัวที่สุด
งั้นวันนี้เราไปเที่ยวกันเพื่อเฉลิมฉลองปิดเทอม
โอเค
โอเคเลยปะเธอแต่งตัวกัน
โอเค อาบน้ำด้วยนะ
อืม
เสร็จแล้วใช่ไหมปะไปรอไดโนกัน
แป๊บนึงขอแต่งตัวก่อน
โอเค เดี๋ยวพวกเรารอนะ
เฮ้ยทำไมไดโนแต่งตัวช้าจังเลยเนี่ยผ่านมา7 นาทีอุ้ยอุ้ย ใครอ่ะ
ไหนไหนไหนใครใคร ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
เออสงสัยตาฝาดนี่ไอไดโนมาพอดีเลย ปะผ่านมา7 นาทีแล้วเนี่ยเอ้ย8 นาทีแล้วปะไปกันเมื่อแต่ตอนแต่งตัวเท่ๆอยู่นั่นแหละปะ ทุกคนใครจะเรียกแท็กซี่โอเคเดี๋ยวเราเรียกแท็กซี่นะ โอเคเรียกแท็กซี่เสร็จละเดี๋ยวขอเล่นโทรศัพท์ต่อแล้วกัน
แท็กซี่มาแล้วครับ
โอเคปะขึ้นแท็กซี่กันเถอะบายนีม
ไปร้านไอติมค่ะ โอเคได้ครับ
อ้าวคุณครูมาที่นี่ได้ยังไงเหรอคะ
ก็เดินมาน่ะสิ
อ๋อค่ะ ฮัลโหลค่ะแท็กซี่ ช่วยมาส่งที่สนามบินด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านไอติมเมืองบูฮาเวน
โอเคได้ครับ
โอเค รถแท็กซี่มาละ ลงรถกัน เฮ้ย ได้เวลาไปที่นิวยอร์กละ ป้าทุกคน พร้อมเตรียมตัวพูดภาษาอังกฤษกันนะ
โอเค
โอเค
ผมตรวจสอบดูแล้ว ทุกคนน่าจะไม่มีของที่เป็นอันตรายต่อเครื่องบินแล้วนะครับ
ค่ะปะไปกันเถอะทุกคน ทุกคนถึงเวลาที่เราจะขึ้นเครื่องแล้วก่อนที่จะพวกเราจะตกเครื่อง โอเค ถึงนิวยอร์กละปะไปกันเถอะ
เอากระเป๋าก่อน
นิวยอร์กนี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เออ แต่โทรหาแท็กซี่ที่นิวยอร์กก่อนละกัน
Hello, taxi. I'm now at the airport. Please take me to the motel.
Okay, I am going.
Thanks. Hello, I would like to rent room number 1.
Okay.
Here money.
Okay.
ปะไปที่ห้องกันเถอะ
พวกเธอเราขอไปซื้อกับข้าวก่อนนะ
เออเออเออ
โอเคไปเลย
พอมี35 บาทไหม เพราะว่าจะเอาไปแลกกับ1 ดอลลาร์
ไม่มีอ่ะ ไปหาตามที่ตกพื้นเอาเองแล้ว
โอเคไปก่อนนะรีบ ซื้อเสร็จละกลับดีกว่า ไม่
ไดโนไม่รับสายเลยอ่ะทำไงดีอ่ะเฮ้ยมีสายหนึ่งโทรมา
สวัสดีไมมีนพอดีว่าไดโนอะเป็นลมกลางลมนิวยอร์กอะ
แล้วหัวหน้าห้องรู้ได้ยังไงอ่ะ
ก็ฉันมาที่นิวยอร์กมาสิแล้วก็เห็นไดโนเป็นลมกลางนิวยอร์กอะ
ไมมิ้นใครโทรมา
หัวหน้าห้องเองแหละหัวหน้าห้องเขาบอกว่าไดโนเป็นลมกลางเมืองนิวยอร์กอ่ะ
ฮะ
โปรดติดตามตอนต่อไป